นี่ครับไถเก็บรอบสองให้เจ้าของนาครับ บางคันเป็นหยังคือถามว่าได้งานหลายครับ เพราะแบบนี้ครับ นิดๆน้อยๆเก็บให้เบิดครับ บางนี้งานนี้ไถบ่เข้าครับ มาไถรอบแรกไถบ่เข้า นี่งานที่สองไถเข้าครับ รอบสอง นี่ผมมาไถรอบสองอะ ฝนมันตกแล้วมันไถเข้า อันนี้ไถเข้าบ่ดีครับ เก็บให้ใหม่ครับ บ่ใช่ปัญหาครับ เอาใจลูกค้าไว้ก่อน นี่ครับ อันนี้ไถรอบแรกครับ อันนี้ไฮ่นี่ไถเข้าดีครับ เป็นพอดีเจ้าของนาว่าไฮ่นี่เข้าบ่ค่อยดีครับ ผมก็เลยจัดการให้ใหม่ เอาใจเจ้าของนาไว้ก่อนครับ โอ้ ปีหน้าหาเขาจะได้จ้างอีกครับ อันนี้ก็ไถไว้รอบแรกแล้วครับ อีกเป็นหนึ่งอีกเทคนิคครับ ที่ว่าพากันได้งาน บ่ได้งานนี่ อย่ามาว่าตัดราคากันครับ นี่ มันอยู่ที่ผลงานนำครับ เล็กๆน้อยๆเฮ็ดให้เบิดครับ นี่ก็ประมาณ 30 ไร่ครับ ไถถิ่มไว้แล้วครึ่งหนึ่ง มื้อนี้มาเก็บอีกครึ่งหนึ่งครับ คันเดียวโดดๆ 30 ไร่ก็ไร่ละ 200 ก็ 6,000 พอดีครับ เฮ็ดงานมื้อละ 3,000 นี่ก็โอเคครับ อยู่ได้ ค่าน้ำมันเบิดไป 500 นี่ครับ เบิ่งไว้ครับ เวลาเขาให้เก็บหม่องนั้นหม่องนี้อย่าไปซีเรียสครับ เพราะว่าต้องเบิ่งนำว่านาเขาหลายบ่หลาย ถ้านาน้อยก็คุยกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ นี่ครับ เก็บงานครับ เสร็จแล้ว ลูกค้าคือพระเจ้าครับ นี่ก็ให้ไถเก็บหม่องที่ว่าหญ้ามันเกิดขึ้นครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่ยาวครับ เอามาให้เป็นความรู้ครับ สำหรับพี่น้องรถไถนำกัน ก็คือว่าอย่าไปซีเรียสครับ เรื่องไถส่ำนี้น้ำมันเบิดส่ำนั้นส่ำนี้ครับ คันว่าพอไถก็ไถครับ พอไถแล้วมันก็เข้าดีให้เพิ่น เขาก็สิคิดครับ โอ้ ปีหน้าคันนี้ บักนี้มันใช้ง่าย จ้างมาอีกก่อนนะ เขาก็สิว่าจั่งซี้ครับ คันผู้ใดมาไถแล้ว สั่งให้ไปซ่อมหม่องหั้นหม่องนี้บ่ไป ปีหน้าเขาก็สิเปลี่ยนคันใหม่ครับ นี่เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งครับ ที่ว่ารถจะมีงานบ่มีงานครับ ก็คือรถนี่ รถของผมคันนี้บ่ได้จอดครับ นี่ แต่เช้าจนค่ำครับ ซีลหน้าก็ซึมแล้ว คันพุ้นพร้อมเด้อ เก่ง คันพุ้นพร้อม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนซีลเพลาคอตั้งล้อหน้าครับ ล้อฝั่งขวาครับ ก็ลางคนคือว่าได้ซ่อมดูแท้เนาะ ก็คือว่ารถเขาใช้งานครับ ใช้งานตลอด ตั้งแต่เช้าจนค่ำครับ บ่แม่นว่า 8 ชั่วโมงครับ ตั้งแต่ตี 5 ฮอด 6 โมงแลง ฮอด 4 ทุ่มก็มีครับ ลางมื้อ ผมนี่บ่ซีเรียสครับ เพราะว่ารถเขาใช้งาน มันก็ต้องมีสึกหรอเป็นธรรมดาครับ ตามอายุครับ เป็นกันซุคันครับ บ่มีว่าคันใดสิบ่เป็น เพียงแค่ว่าคันที่ว่าเขายังบ่ซึมก็คือว่าเขาใช้งานน้อยกว่าคันนี้ครับ ใช้งานน้อยครับ เพราะว่าลางคันก็ออกมารับจ้างอีหลีครับ ลางคันก็ออกมาไถแต่ของเจ้าของก็ รถมันก็บ่ค่อยเป็นหยังครับ มันก็ต่างกันกับรถที่ว่าเขารับจ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ